ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมนะครับไอเพชรขี้แตกนะครับผม ซึ่งในวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า identity v เนาะอุ้ย เพิ่งมันจะมีอะไรมาใหม่นะครับผม โอ้ย1,180อันนี้หรอ เท่าไหร่อ่ะ1,180เท่าไหร่อ่ะ ขอดูก่อนนะ อุ้ย729 บาทโอ้ย หวังว่าผมจะซื้อทันเนาะ27 วันสุดท้าย มีอะไรอีกไหม ไม่มีอะมั้ง มานี้เนาะ วันนี้ครับผม วันนี้จะมาเล่นเป็น Survival กันเนาะเอาไว้ทีหลัง จะมาเล่นเป็น Survival เนาะ ก็ถ้ามีเสียงแบบขูดผ้าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะผม พอดีเล่นในโทรศัพท์เนาะ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับผม เนาะ โอเค เอามาเป็นผู้รอดชีวิตแล้วก็ลืมบอกนะ ถ้าภาพแหลกอะไรขออภัยด้วยนะผม Let's go ตอนนี้เวลาอัดก็อยู่ที่ประมาณตี 1กว่านะ มาแล้ว โอเคป่ะ เข้าเกมไป เดี๋ยววันนี้เล่นเป็นตัวอะไรดี อันนี้เล่นเป็นหัวขโมยอยู่ โอเค เปลี่ยนเป็น mechanic เอ้ย ทำไมค้าง ฮัลโหล เออ นี่ เป็นอะไรดี เป็น mechanic เนาะ ผมชอบเล่นตัวนี้มากนะครับผม มันเป็นหุ่นยนต์ มี skin ไหนสวยๆมั้งเนี่ย ไม่มี skin ไหนดีๆเลยนะ มีแต่ skin แบบตัวอ้วนๆอ่ะ เล่นแล้วอ้วนๆอ่ะ เข้าใจไหม เนี่ย skin เนี้ยมันวิ่งด้านหลังแล้วมันดูผอมๆไง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย มีตัวนี้2คนเหรอ ไม่ดีมั้ง มี2คนอ่ะ ถ้าผมเล่นตัวเนี้ยผมจะโดนเล็งเป็นตัวแรกไง เอา อันนี้ผมเล่นกับบอทปะเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลย ก็จะบอกว่าถ้าผมเล่นตัวเนี้ยผมจะโดนเล็งเป็นตัวแรกหรือเปล่า มันเป็นตัวที่แบบกากมากตัวที่ผมเล่นอะ แต่ว่าผมรู้สึกผมชอบมันเล่นมันไง เล่นแล้วมันสนุกดีเนาะ มันปั่นไฟ ไม่ใช่ปั่นไฟดิ มันถอดรหัสเร็วเนาะ ประมาณนี้ นะครับ ถอดรหัสเร็ว ซึ่งผมชอบมันมาก อย่าแหลกเลย อย่าเพิ่งแหลก อย่าเพิ่งแหลก ไป let's go เข้าเกมแล้ว ไป let's go เร็วๆเร็วๆเร็วๆไป โอเค เราอยู่ในแมปความทรงจำของลีโอ โอเคปะ ไหน เครื่องถอดรหัสอยู่ไหน เจอแล้วคือหนึ่ง อู้ ไฟแดงอยู่ด้านหน้าเลยนะผม ขอหวนกลับในทันทีเนาะ โอ้ย ในนี้ก็มีนี่ว่ะเพิ่งเห็น ไฟแดงมานี่ผมขอหวนกลับในทันทีนะครับผม โอเค เราขอปั่นไฟก่อนนะครับผม ก็ถ้าผมกดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีผมลดแสงลงเนาะ เพราะว่า ตี 1แล้วเนาะ แสบตาเนาะ เล่นในที่มืดแสบตานะครับ เห็นไหมปั่นไฟเร็วมากปึ๊บอุ้ยเป็นไงเห็นไหมผมบอกแล้วผมมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นไรก็ไม่รู้เนาะ ปั่นไฟอย่างไวเอ้ยไม่ใช่ถอดรหัสอย่างไว มันไม่ใช่ปั่นไฟเนาะมันเป็นการถอดรหัสหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เนาะ แต่มันเขียนกำลังเข้าเครื่องรหัส ยังไม่มีฮันมาก็ปั่นไอ้ถอดไปต่อเนาะทำไมติดแต่คำว่าปั่นวะ อย่าเพิ่งโดนตีเลยนะมันจะถ้าเพื่อนโดนตีมันเหมือนจะลดเขาเรียกว่านะความสามารถในการถอดรหัสลงอะ คือตอนนี้ยังไม่อยากเสกหุ่นยนต์ออกมาไงกลัวแบบทำพลาดอย่างเงี้ย แต่ที่รู้ว่าตอนนี้เราถอดโคตรไวรหัสอะ คือผมสายปั่นไงผมไม่ได้สายจุกสายอะไรขนาดนั้น ถอดอย่างเดียวถอดรหัสอย่างเดียว นั่นไงเห็นไหมไม่ทันขาดคำช็อตละ อุ้ยเป็นตัวอะไรนะ ที่มันใช้เหมือน pickaxe Minecraft อะ เห็นไหมเพื่อนโดนตีนี่ช้าลง100 ล้านเท่าเลยมันจะไปเล่นนักบวชหญิงเนาะ ถ่วงเวลานานๆนะไหนมีเครื่องไหนอีก มันจะเป็นเครื่องด้านนอกเนาะ แล้วมันกองอะไรกันตรงนี้นะมันเล่นกันเป็นไหมเนี่ย มันจะขึ้นไปมันจะไปตรงนู้นคนนึงเนาะ มีเครื่องตรงไหนอีกวะ คือมันน่าจะมีบอกนะรู้งี้เอาไอ้ตัวนั้นมันก็ทนาย ตัวทนายเนาะ มันบอกแมปว่า อ๋อนี่ตรงนี้มีมันสามารถบอกแมปได้นะว่าตรงไหนมีเครื่องตรงไหนเจอมี hunter ตรงไหนมีผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมเขาเรียกถอดรหัสตรงนี้ก่อน เนี่ยความเร็วถอดรหัสลดลงเนี่ยเพื่อนโดนตีอ่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะอันนี้เหรอ ขี้ขลาด เนี่ยอู้หัวใจเต้นเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ ขี้ขลาดเนี่ย ช่างเครื่องกลเกิดอาการหวาดกลัวเมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับบาดเจ็บ โอ้ยจะกลัวทำไมเล่ามันก็เรื่องของมันมันเจ็บก็เรื่องของมัน โอ้ยอู้ถอดรหัสอย่างไว เดี๋ยวรอจุดเครื่องนะอุ้ยอันนี้เพื่อนอ๋อนอตันใช่ไหมนอตันใช่ปะผมเรียกถูกปะนอตัน ใช่ที่เขาเรียกกันนะนอตันนอตันนะล้มไปแล้วครับผม ล้มไปแล้วนะครับผมโดนอุ้มเรียบร้อย เดี๋ยวรอจังหวะที่ เพื่อนน่าจะ มันจะอันนี้ไหมอ่ะ คือถ้ามันเอาไปนู่นสองคนละ อ๋อเหมือนมันช่วยกันปั่นเนาะ โอ้ยแล้วไปเร่งเฟสอย่างนั้นอ่ะโอ้จบแล้ว คือเหมือนจะมาด้วยกันอะไรประมาณนี้มั้ง ผมว่าน่าจะมาด้วยกันล้มแน่เลย อย่าไปรับเอานี่ไงเร่งการถอดรหัสโอเคมากลับเป็นสู่สภาพเดิมนะครับผม คือผมปั่นอย่างเดียวเนาะถอดรหัสอย่างเดียว ไม่สนโลกนะครับผมไม่จุกเนาะเพราะตัวนี้มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อจุกเนาะ มันอ่อนแอมากเลยครับคือปีนหน้าต่างทีนี้อย่างช้าเต่ายังเร็วกว่านี้ ล้มปะ ผมว่าล้มนะ ปึ๊บเรียบร้อย ตรงไหนมีเครื่อง ตรงนู้นนะ แต่ตรงนู้นมันเสี่ยงหันมันไล่ เดี๋ยวไปทางนู้นดีกว่าเนาะ ทางตรงกันข้ามผมมันเขาเรียกนะ มันไกลก็จริง แต่ว่ามันนี่ไง ไม่ไปละ ไปทางนี้ดีกว่า กำลังจะอธิบายแบบ300 IQ เลย โอ้ย มัน อันนี้มันจะจุดเครื่องเลยปะเนี่ย ผมไม่อยากให้มันจุดอ่ะ มันเดี๋ยวมัน คือเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ แบบเครื่องใกล้เสร็จพอ จุกจุกอยู่จุดเครื่องปุ๊บ อย่างนี้เลยอะ มาแล้ว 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 นอตันในเวนมาแล้ว ไปแล้วจะล่อมาทำไมเอา ไปไกลๆจากที่นี่ดีกว่า ตรงนี้มีเครื่องถอดรหัสนะ เฮ้ย เอาแล้วแม่งเล่นกูแล้ว แม่งเล่นแล้ว เล่นผมแล้วไง เห็นไหม เป็นไงหลบไป โอ้ย มันจุดเครื่องอะไรกันเนี่ย เปิดไม่ได้ ด่าได้ปะเนี่ย ถามจริงเปิดไม่ได้ เปิดไม่ด่าได้ปะเนี่ย อย่าไปนั่งเก้าอี้เลย พาไปทางออกหน่อย พาไปทางออก ไอ้หนู no เรียบร้อย โดนนั่ง ข่วยเอ้ย คือมันเล่นอะไรกันเนี่ย มันมาด้วยกันเนี่ย ไอ้สองคนนั้นน่ะ ไอ้นักบวชหญิงอะ เฮ้ย ช่วยได้ปะ ไอ้เนี่ย ใครเนี่ย นักบวชหญิงมาช่วย ช่วย ช่วย เร็ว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  โอ้ย frame rate ต่ำอะไรหรอ เออ นี่ มา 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 ไป ไป let's go let's go ไปเร็ว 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 มัน teleport ไปนู่น ควายนัก อันนี้ล้มละ เดี๋ยวเอาเรียกหุ่นยนต์มาฮิวก่อน เดี๋ยวน้องหุ่นยนต์มีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง ไปฮิวเลย เออ ช่วยกัน ช่วยกัน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปช่วย นักโบราณวัตถุเนาะ เหมือนมันจะปล่อยให้ล้มหรือเปล่า หันมาวะ เชื่อละ เชื่อละ เดี๋ยวผมยืนประมาณนี้เนาะ ถ้ามันตีผมจะได้กระเด็นไป โอเค นักโบราณวัตถุลุก โอ้ ไม่ทันเลยอะ ว่าจะเอาหุ่นยนต์ไปช่วย จุกได้ป่ะ แต่ขอดูเพื่อนก่อนนะครับผม ยังไง อ๋อ เพื่อนเป็นอันนี้ มีไม้กระบอง มันหาไม่เจอ มันโง่ เอา มันไปตีหุ่นยนต์ผมละ เห็นไหม มันคิดว่าเป็นอันนี้ไง มันไปตีหุ่นยนต์ผม เรียบร้อย รอดแล้วเพื่อน รอดสี่ครับผม หรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย ไปรีบออก รีบออก สวย รีบออก จะไปตีมันทำไม รีบออกดี โอ้ย เออ นั่นแหละครับผม รอดสี่ครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม